ที่จังหวัดสตูลนะครับก็มีผู้ติดเชื้อแล้วเช่นกัน
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามรายละเอียดเรื่องนี้นะครับกับนายเอกรัฐหลีเซนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณอ้อมคุณยศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดสตูลมีผู้ติดเชื้อกี่รายแล้วครับ
ผู้ติดเชื้อในจังหวัดสตูลเนี่ยเรามีรายงานสองรายนะครับก็
ครับ
ค่ะ
มีความเชื่อมโยงกับตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสมุทรสาคร
อืม
หนึ่งรายแล้วก็เป็นเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการส่งอาหารอาหารสัตว์น้ำเนี่ยหนึ่งราย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปทั่วในภูมิภาคเช่นทั้งสมุทรสาครสมุทรปราการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในขณะนี้ทั้งสองรายเนี่ยนะครับเรา
ค่ะ
ได้ดำเนินการตรวจสอบควบคุมโรคนะครับสอบสวนืไทม์ไลน์อะไร
อ ม
ครับ
ต่างๆแล้วก็ควบคุมผู้ที่ใกล้ชิดสัมผัสเสี่ยงสูงนะครับสัมผัสเสี่ยงต่ำเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเข้าไปเก็บสิ่งส่งตรวจทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ในขณะนี้เนี่ยนะครับก็สบายใจได้ทั้งทั้งสองรายอาการปกติครับไม่มีอะไรเลยนะครับในขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
อืม ค่ะ
ทุ่งว่านะครับก็ก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เราตรวจเพิ่มก็ คิดว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี
อืม
ก็เราตรวจเป็น negative ไป แทบทั้งหมดนะครับก็ยังมีที่ยังตามตัวไม่ได้อีกสักสามสี่รายก็คิด
ครับ
ค่ะ
ว่าวันนี้ก็ส่งตรวจไปแล้วนะส่งตรวจตามไปแล้วนะครับ
อืมค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ครับผม
แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายพวกอาหารทะเลตอนนี้ทางสตูลเนี่ยได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
สตูลไม่มีปัญหาครับก็เป็นเราใช้ส่วนมากอาหารทะเลที่สตูลเนี่ยเราไม่ได้นำจากที่อื่นมาเลยนะครับเราเป็นอาหารสตูลอาหารทะเลที่สตูลที่
ค่ะ อืมค่ะ
ที่หาในท้องทะเลในที่สตูลนี่เองนะครับแล้วก็บ่อเลี้ยงกุ้งก็เป็นบ่อเลี้ยงในสตูลนะครับแล้วก็ส่วนมากพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมทานอาหารทะเลที่
ครับ
สดๆมาจากเรือประมงชายฝั่งในทะเลขึ้นมานะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่อาหารทะเลแถวตันหยงโปหาดทรายยาวอะไรต่างๆเนี่ยก็ปกตินะฮะแล้วก็ยังไปืทานกันอยู่ปกติครับ
อ ม
ครับผม
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆปลอดภัยนะครับในขณะนี้ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะลีเป๊ะไม่ว่าจะเป็นสถานท่องเที่ยว ถ้ำภูผาเพชรสถานท่องเที่ยว
ครับ
ล่องแก่งอะไรต่างๆยังปกตินะฮะยังปกติแต่สิ่งที่เราได้กำชับนั่นคือการเตรียมการการประกาศควบคุม
ยังปกติสามารถท่องเที่ยวได้ปกติ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาของเราเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นมาตรการให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจเนี่ยนะครับวันนี้เรามีจะมีคำสั่งประกาศขึ้นนะครับในกรณี
ค่ะ
ผู้ที่เดินทางกลับมาจากเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดเมื่อเดินทางเข้าจังหวัดสตูลแล้วเนี่ยก็ต้องรายงานตัวกับสาธารณสุขอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออสมในเขตพื้นที่
ค่ะ อืม
ครับ
เพื่อทำการสอบสวนโรคและทำการกักกันตัวไว้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนี่จะเป็นผู้พิจารณาว่าจะดำเนินการรูปแบบของโลคอลหรือ N เอส คิว นะครับอันนี้กรณีที่มาจากจุดจุดที่เรามีชื่ออยู่แล้วฮะว่าแพกุ้งแพปลาตรงไหนเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีที่สองถ้าเดินทางมาจากเขตที่พื้นที่ควบคุมสูงสุดแต่ไม่แต่อยู่ห่างจากจุดเสี่ยงที่พบเชื้อเยอะๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ให้กักกันตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วันหรือว่า home quarantine นะครับและให้ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น
ครับ
และให้หลีกเลี่ยงออกไปในพื้นที่แออัดและปฏิบัติการตามปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับกรณีที่สามถ้าเดินทางมาจากจังหวัดอื่นๆที่พบผู้ติดเชื้อนะครับเมื่อเข้าในเขตพื้นที่สตูลก็ให้รายงานตัวเช่นเดียวกันกับ
อืม
อืม
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออสมในเขตพื้นที่นะครับไม่มีการกักตัวแต่ขอความร่วมมือให้อยู่บ้านและออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น
ครับ
หลีกเลี่ยงการออกไปในพื้นที่แออัดและปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดส่วนผู้ที่มาจากพื้นที่สีเขียวนะพื้นที่ควบคุมพื้นที่เฝ้าระวังนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเข้ามาในพื้นที่สตูลเนี่ยก็ขอให้ปฏิบัติ มาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดในขณะอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูลนะครับในกรณีนี้เนี่ยเราก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่ต่างๆอย่างเคร่งครัดนะครับ
ครับ
และก็เฝ้าระวังและให้รายงานทุกทุกเวลา
ครับท่าน
นะครับอันนี้คือมาตรการของเรานอกจากนั้นเราก็ยัง ยังยังมีการวางมาตรการไปสู่ เรื่องของห้ามการจัดกิจกรรมการรวมตัวคนแออัดต่างๆเนี่ยนะครับเขตพื้นที่นะครับ การงดเว้น การ จัดกิจกรรมที่มีคนมาในลักษณะของสาธารณะมาจากหลายพื้นที่เนี่ยนะครับ
ครับ
การแข่งขันประเภทกีฬาที่มีการต่อสู้นะชนวัวชนไก่อะไรเงี้ยเราเราต้องห้ามนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ห้ามการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว
ครับ ท่านผู้ว่าครับในในมุม ครับ
ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ในมุมของช่วงช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ครับ มีมาตรการในการป้องกันยังไง หรือว่ามีอะไรในการที่จะควบคุมไม่ให้ผู้คนมารวมตัวกันมากขึ้นเพื่อเป็นจุดเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อโรคอะครับ
คือคือปีใหม่เนี่ยนะครับ เราเราห้ามหมดนะฮะห้ามในส่วนภาครัฐและขอความร่วมมือใน
ค่ะ
ครับ
ส่วนภาคเอกชน
ค่ะ
ในเรื่องการเคาน์ดาวน์ไม่มีนะในพื้นที่ของจังหวัดสตูลืเพื่อป้องกันไว้นะครับ
อ มค่ะ
ครับผม
ในเรื่องการเคาน์ดาวน์จัดงานปีใหม่รื่นเริงบันเทิงเนี่ยก็ก็เน้น คนที่รู้จักกันเป็นกลุ่มเล็กๆในครอบครัวอันนี้ ไม่มีปัญหานะครับแต่
ครับ
แต่ว่าในส่วนของ งานประเพณีก็ดูตามความเหมาะสมต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ในส่วนแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ขอความร่วมมือนะโดยมอบหมาย ผู้รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ฝ่ายปกครองและก็สาธารณสุขเนี่ยลงไปขอความร่วมมือ
ค่ะ
ผู้ประกอบการช่วงปีใหม่ขอความร่วมมือไม่จัดงานเขาดาวนะครับ
อ
ครับ
แล้วก็
ืม
เรื่องของการดื่มกินที่มัน จัดปาร์ตี้ในลักษณะจัด
ค่ะ
ครับ
ปาร์ตี้นี่ที่อยู่นานเกินไปเนี่ยก็ขอความร่วมมือไม่จัดแล้วได้รับความร่วมมือด้วยดีนะฮะ
อืม
ครับ
ที่ที่แห่งเหมือนกับที่เกาะลิเป๊ะเนี่ย
ค่ะ
อาจจะ ไม่สนุกเหมือนเดิมเท่าที่ควรแต่ธรรมชาติสวยงามน่าท่องเที่ยวน่าบันทึกน่าเช็คอินยังเหมือนเดิม
สวยมากนะคะช่วงนี้ค่ะ ดังนั้นสุดท้าย
เราไปในลักษณะนี้จะปลอดภัยกว่าครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ว่าขาขอให้ท่านเสริมย้ำกำชับอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ฝากถึงประชาชนที่อาจจะมีการวางแผนจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอาจจะไปเที่ยวอย่างเช่น ดังๆเกาะหลีเป๊ะแบบนี้ ปีใหม่นี้สามารถไปได้ไหมคะ
มาได้นะครับมาได้นะครับแต่ว่าในส่วนของผู้ที่มาจากพื้นที่ ควบควบคุมสูงสุดเนี่ยนะครับอันนี้ต้องดูเป็นเคสเคสไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนอื่นๆก็มาได้นะครับโดยปฏิบัติตามมาตรการ
อืม
ของสาธารณสุขที่ได้วางไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่แมสไม่ว่าจะเป็นการล้างมือการเช็คอินไทยชนะหรือหมอชนะนะครับการ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่ อยู่กันอย่างมี distancing อันนี้นะฮะก็
ครับผม
ค่ะ
ขอความร่วมมือตรงนี้อย่างเคร่งครัด
อืม
นะครับแล้วก็การวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
เราก็จะมีการวัดอุณหภูมิอย่างเคร่งครัดถ้าตัวเองมีความรู้สึกผิดปกติก็ต้องรีบรีบแจ้งแล้วก็ต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องไม่ปกปิดกับทางเจ้าที่ของรัฐของจังหวัดสตูลนะครับ
โอ้โห ค่ะก็เป็นว่าเที่ยวได้แต่
ครับผม
ยินดีรับต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะฮะ
ต้องดูแลตัวเองกันนะคะท่าน ค่ะ นะคะ ขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่า ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้ให้
ครับครับขอบพระคุณครับครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ข้อมูลกับเรามากมายเหลือเกินนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ใช่แล้ว